ครับ เกร็ดความรู้วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง ไดนาโมหรือมอเตอร์นะมอเตอร์ทุกวันนี้รถทุกคันนี้ส่วนมากจะมีไอตัวนี้มอเตอร์เนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องเป็นจำนวนมาก หลายอย่างเช่นอย่างนี้คือ กระจกกระจกไฟฟ้าพับได้ มองข้างปรับขึ้นลงได้อัตโนมัตินั่นกระแสก็ต้องใช้มอเตอร์ นี่คือปั๊มติ๊ก ก็เป็นมอเตอร์ ปั๊มที่กระจกก็มอเตอร์ แล้ววันนี้เราก็จะมาดู มันเสียหายเราซ่อมได้ไหมเสียหายเพราะอะไร ส่วนมาก อ่าทำไมมันถึงไม่ทำงานมันถึงหมุนไม่หมุน มันหมุนได้ยังไงอันนี้เราเราจะซ่อมเราก็ต้องอย่างที่ว่าเราต้องดูรู้การทำงานของมันก่อนว่ามันทำงานยังไง อ่าอย่างเอาไว้พูดถึงนะครับอย่างมอเตอร์ ส่วนประกอบของมอเตอร์โดยหลักๆแล้วคือ จุดนี้ฮะขดทองแดง คือขดทองแดงพันรอบกันเนี่ยเมื่อเอากระแสไฟฟ้าเข้าปุ๊บ มันจะกลายเป็นสนามพลังงานแม่เหล็กทันที อ่าจะดูนะครับ อันนี้ต่อไฟแบตเตอรี่ นี่ มีบวกกับลบ ที่เข้าหากัน อ่าเดี๋ยว ไฟมาไม่เอ่ยอ๋อ อืม เมื่อไฟบวกไฟลบเข้าหากันมันก็จะกลายเป็นพลังงานสนามแม่เหล็ก นะ อันนี้ไม่เห็นเราใกล้ๆน็อต ที่มีเหล็กวัตถุเหล็กจับ ไม่ชัด อย่างเงี้ย ปึ๊บ นี่มันดีดลึก นี่ลึกนี่คือมันกลายเป็นพลังงานแม่เหล็กแล้ว นะฮะ แต่ถ้าเกิดเราจี้สมมุติเราจี้อย่างนี้ทำไมไม่ไม่ช็อตเพราะอะไร เพราะการที่ว่ามันขดรวมกันเงี้ยเขาก็ต้องมีน้ำยากันไม่ให้มันช็อตเขาเรียกว่าวานิช คือน้ำตาลวานิชเลยนะฮะ มันกันไม่ให้มันช็อต แล้วคราวนี้มันหมุนได้ไงมันทำงานได้ไงสมมุติว่าอันนี้เราไฟเข้ามันเป็นแม่เหล็กละตึ๊บ ใช่ไหมฮะ แล้วถ้าเกิดเราเอาไปพันไอตัวใส่ขดทองแดงในพันในทุ่นในเหล็กสักอย่างที่มีแกนยึด แล้วก็ใช้ ใช้แม่เหล็ก แม่เหล็ก มาปิดทับอีกทีนึงแม่เหล็กใช้สองขั้ว อ่าทับอีกทีนึง อย่างนี้นะฮะ นั่นแหละอย่างนี้ตัวนี้เป็นแกนเหล็ก แล้วไฟเข้าปุ๊บมันก็จะเกิดพลังงาน ดันกัน ดันกันคือไอ้นี้ไอ้นี้เป็นจุดหมุนไอ้นี้อยู่ตายตัวแม่เหล็กตายตัวอยู่ตายตัวกับเสื้อสมมติเสื้อเหล็กอย่างนี้ตายตัว อันนี้เป็นจุดหมุน สามารถแกว่งได้เราทางมันก็จะหมุนผลักดันตัวเองไปเรื่อยเกิดการหมุนเกิดขึ้นนี่คือมอเตอร์ ที่เรียกมอเตอร์กันการทำงานมันคราวนี้มันทำงานยังไง แล้วจะเอาไฟเป็นยังไงถ้าเกิดเอาไฟเข้าสองเส้นมันหมุนก็พันกันแน่ มันก็ต้องใช้หลักการสะพานไฟนี่แหละ แปลงถ่าน เอามาใช้ แปรงถ่านตัวนี้ทำมาจาก ปิโตรเลียม ผสมกับกาไฟ หลอมในเตาหลอมจึงดีพอมีทนทานต้านทานกระแสไฟฟ้าสูงแล้วก็ลื่น คุณลักษณะเด่นของมันลื่น ถ้าเราเอาเหล็กกับเหล็กไปสีกันเงี้ยเอาเลือลวดโดยตรงไปสีพักเดียวก็การสึกหรอมันจะมีมาก อ่ะมันก็ไม่ทนเขาเลยออกแบบมาให้เป็นเป็นถ่านอย่างนี้ ปิโตรเลียมผสมกาไฟ เป็นถ่านชนิดหนึ่งเป็นแร่ชนิดหนึ่งอ่ะ อันนี้คือ ถามว่ามันเสียซ่อมไงซ่อมได้ไหมอันนี้คือมอเตอร์ ปั๊มติ๊กนี่แหละ จมน้ำมาประมาณ สองเดือนเต็มๆแช่ในน้ำสองเดือนเต็มตั้งแต่ปีห้าสี่นะเนี่ยผมมาลื้อดูว่าผมจะทำให้มันหมุนได้ไหม เหมือนเดิมการต่อไฟก็มีก็มีของมันอยู่แล้ว ทำไงให้หมุนให้เดี๋ยวมาดูสิลองประกอบก่อน นี่คือตั้งแต่ปีห้าสี่นะ เพิ่งคนเจอดูที่จะจะปลุกชีพมันได้ไหม นะฮะอันนี้ประกอบเป็นตัวแล้วดูที่มันจะหมุนไหม อ่ามีคลื่นรบกวนด้วย มีคลื่นรบกวนได้ไงเนี่ย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดเปิดสวิตช์ก่อน โอเคนะฮะ นี่คือปั๊มติ๊กที่จมน้ำสองเดือน อ่า ถ้าเรารู้ระบบการทำงานของมันเราก็สามารถ จะซ่อมมันได้ นะฮะ อ่ามีสวิตช์ปิดเปิด ทีนี้มันก็หมุนแล้ว มันหมุนได้เพราะแล้วว่าเพราะมันพอไฟเข้าตัวนี้ขดทองแดงนี้ที่เป็นพันทุ่นเหล็กนะ มันมีแกนพาดกลาง เมื่อเจอ ไฟฟ้าเข้าไปก็กลายเป็นพลังงานสนามพลังงานแม่เหล็กแล้วเจอกับไอ้แม่เหล็กสองก้อนที่ไปประกบทับอีกทีนึงเนี่ยสองข้างเนี่ยมันก็เลยเกิดการดันตัวผลักกันขึ้นขึ้น นะ อันนี้ที่ว่าเดี๋ยว